เขาให้เกียรติเราแล้วก็ให้เกียรติครอบครัวเรา รักเราแล้วก็รักครอบครัวเรา ดูแลทนุถนอมอย่างดีกายและใจไม่เคยต้องให้ช้ำ
เจอกันครั้งแรกก็รู้สึกดีนะครับ แล้วก็ใช้ความรู้สึกสัมผัสกันมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็รู้สึกดีไปตลอดไม่มีอะไรจะบอกครับ นอกจากว่ารักมากครับ
คบกันเรียนรู้กันมาสักพักหนึ่งอะค่ะถึงได้มั่นใจว่าคนนี้คือคู่ชีวิตของเราค่ะ
ทุกวันนี้ไม่ได้บอกว่ารัก แต่ใช้ความรู้สึกที่มีมอบให้ทุกวัน ไม่ว่าเราจะเจอช่วงปัญหาที่เลวร้ายหรือว่าดี แต่เราก็เดินเคียงข้างกันมาตลอดครับ ดูแลเรามาดีตั้งแต่ตอนแรก จนถึงตอนนี้เสมอต้นเสมอปลายครับ
ก่อนอื่นเลยอยากขอบคุณพ่อแม่ ขอบคุณที่ทำให้เกิดมาค่ะขอบคุณทั้งสองครอบครัวค่ะที่ทำให้มีงานวันนี้ค่ะ ขอบคุณพ่อแม่เจ้าบ่าวค่ะที่เลี้ยงลูกชายมาได้อย่างดีเหลือเกินค่ะ
And our faces changed. Whoa. There will be a moment when my heart don't feel the same. That's some type of love. That's some type of
จริงๆก็ไม่มีคำมั่นสัญญาอะไรค่ะเพราะว่าเวลา10 ปีที่ผ่านมาที่อยู่ด้วยกันมามันเป็นคำตอบทุกอย่างแล้วค่ะไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขหันมาก็อยู่ตรงนี้ตลอดค่ะ อยากบอกแค่นี้ค่ะ
It was some type of love.
และช่วงเวลาต่อไปนะคะเป็นช่วงพิธีการสำคัญอีกหนึ่งช่วงค่ะในเมื่อความรักของคู่บ่าวสาวของเราด้านบนเวทีตรงนี้มีมากมายเหลือเกินอยากจะส่งต่อความรักดีๆตรงนี้ให้กับทุกๆท่านที่ยังโสดอยู่และอยากที่จะมีคู่ชีวิตที่ดีเหมือนคู่บ่าวสาวของเราและช่อดอกไม้ช่อนี้ค่ะเขาบอกว่าใครได้รับจะนำพาความโชคดีให้กับบุคคลนั้นขอเรียนเชิญเพื่อนๆด้านหน้าเวทีได้เลยค่ะ นับไปพร้อมๆกันด้านล่างพร้อมนะคะ นับหนึ่งนับสองนับสามโยนค่ะ เข้ามือไปแล้วค่ะเรียนเชิญด้านบนเวทีเลยค่ะ
And in this crazy life.
พี่ชายกับพี่สาวนะคะ รักกันแบบนี้เป็นนานๆแล้วก็มีลูกมีหลานเต็มบ้านเลย
Your every line, your every word.
วันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งค่ะเป็นวันที่ดีของคู่บ่าวสาวของเราทางด้านคุณอ่อนและคุณลูกน้ำและยังเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของทางด้านเจ้าบ่าวของเราด้วยนั่นก็คือวันเกิดของทางด้านเจ้าบ่าวของเราวันนี้เจ้าสาวเรามีเซอร์ไพรส์เล็กๆให้กับเจ้าบ่าวของเราด้วยค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
เจ้าสาวพูดอะไรหน่อยไหมครับ
เดี๋ยวให้เจ้าสาวของเราได้อวยพรกับทางด้านเจ้าบ่าวของเราในวันนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ก็อยากขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่างเดียวค่ะเพราะว่าอย่างอื่นในชีวิตก็ไม่มีอะไรน่าห่วงแล้วถ้ามีหนูอยู่ข้างๆอะค่ะ
Happy birthday to you. And I sing along.
ขอขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่สละเวลามาร่วมงานมงคลของผมสองคน ถ้าเราดูแลไม่ทั่วถึงหรือผิดพลาดประการใด หากขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับ
แล้วก็ขอบคุณผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่สละเวลามาร่วมแสดงความยินดีกับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
Hopping on the beat, hoes in my sheets, I ain't getting no sleep. On me, I'm who you wanna be. Bounce on the me, I get girls by the feet. Baby, touch toes, slow, slow, strip, low, bring it up, go, drop low, full show, booty round, no, go. I'm a dog, call a pound, dog, pound, ho. I just wanna see you go.